สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะท่านจะทราบได้อย่างไรว่าท่านเกิดในราศีพฤษภนะคะก็ดูในที่ คนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะหรือว่าชาวลัคนาก็จะไปดูที่เวลาเกิด นะคะ คนที่จะทราบลัคนาได้ก็คือทราบวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดนะคะจังหวัดเกิดนะคะก็จะเป็นลัคนาของท่านเองส่วนราศีก็จะมาดูนะคะว่าเกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายนนะคะก็จะเป็นราศีพฤษภนะคะคนราศีพฤษภหรือว่าคนลัคนาราศีพฤษภนะคะจะมีดาวศุกร์ประจำตัวดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำนะแต่ว่าราศีพฤษภเป็นดาวธาตุดินนะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็ น้ำผสมในดินนะคะก็จะเป็นดินเหลวนะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่มีจิตใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อต่อบุคคลอื่นต่อบุคคลรอบข้างด้วยนะมีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็เป็นคนที่ชอบเข้างานสังคมชอบเข้าสังคมมีกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย นะมีลักษณะของความเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่ นะคะมีความอบอุ่นมีความอ่อนโยนมีความใจดีนะแต่ว่าเป็นคนที่เหมือน ดูลักษณะแล้วนะคะชาวราศีพฤษภนะเป็นคนที่นิ่งได้นะ เย็นได้เงียบได้เป็นคนที่เมินเฉยได้ นะหรือว่าเป็นคนที่ไม่แยแสคนอื่นก็ได้ด้วยนะเหมือนจะใจดำนิดนึงแต่ไม่ใช่นะคะเป็นคนที่ใจดีอยู่นะแต่บางทีก็นะอารมณ์ก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ไปเจอนั่นแหละนะคะบางทีก็คาดเดาไม่ถูกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะจะ เป็นคนที่แบบแสดงออกมายังไงอะนะแต่ดูแล้วมีลักษณะบุคลิกนะของความเป็นผู้นำนะที่ดีด้วย นะเป็นคนที่พูดเก่งนะเป็นคนที่มีวาจาที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะแล้วก็มีความเจ้าชู้นิดๆกลุ้มกลิ่มหน่อยๆลักษณะนะคะก็เรียกได้ว่านะอาจจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามได้ด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงดาวนะคะที่มามีการโคจรย้ายในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2566 นี้จะมีผลอย่างไรต่อชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะเราจะมาดูในเรื่องของดาวที่เกี่ยวกับการงานของชาวราศีพฤษภนะคะซึ่งเป็นดาวดวงใหญ่เลย คือดาวราหูนะคะดาวราหูเนี่ยนะคะความหมายของดาวราหูคือ เกี่ยวกับในเรื่องของความมัวเมาแล้วก็ลุ่มหลงนะคะ ดาวราหู เป็นดาว บาปเคราะห์นะคะ มีผลต่อการดำรงชีวิตของชาวราศีพฤษภอย่างไรนั้นเรามาดูกันนะคะว่า เมื่อดาวราหูนะคะสถิตอยู่ที่ราศีเมษ นะคะเป็นภพวินาศนะของชาวราศี พฤษภนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง นะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัยนะอาจจะเกิดมาจากสภาวะเศรษฐกิจ นะคะ กดดันให้ชาวราศีพฤษภนะคะเปลี่ยนแปลงที่ทำงานที่อยู่ที่อาศัย นะคะก็เพราะว่าที่ทำงานเดิมนะรายได้ไม่เพียงพอ นะคะรายรับไม่เพียงพอต่อรายจ่ายนะจึงทำให้หลายๆคนหลายๆท่านมีการคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่ทำงาน นะคะแล้วก็ เมื่อเปลี่ยนแล้วดีไหม เมื่อดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพวินาศนะนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ดาวราหูสถิตอยู่ ในเรื่องของภพวินาศนะนี้นะคะ1 ปีครึ่งภายใน1 ปีครึ่งเนี้ย ชาวราศีพฤษภจะเปลี่ยนงานนะคิดอยากจะเปลี่ยนงานคิดอยากจะย้ายงานอยู่ตลอดเวลา นะแต่ถึงแม้นะคะมีดาวดวงอื่นเนี่ยนะคะมีดาวพฤหัสบดี นะดาวพฤหัสบดีนะคะคือดาวแห่งคุณธรรมคุณงามความดีบุญกุศล นะคะหนุนนำ เราทำดีอะไรไว้ นะผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะยังไม่ได้ช่วยเหลือณตอนนี้เวลานี้นะคะเราก็สะสมแต้มบุญไปก่อนนะคะหนุนนำดวงชะตาของเราไปก่อน เพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็สถิตอยู่ภพวินาศนะเช่นกัน นะคะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากนักหรือว่า นะคะ ความที่ตัวชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภต้องการนะคะให้ผู้อื่นช่วยเหลือการเงินการงานนะคำแนะนำต่างๆก็อาจจะไม่เป็นผลเพราะว่าชาวราศีพฤษภอาจจะมีความคิดที่ว่านะคะอนาคตของเราคือการตัดสินใจของเรานะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของชาวราศีพฤษภนะคะเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็นะคะในเรื่องของ การเงินนะคะ เราดูในเรื่องของดาวพุธ สถิตอยู่ที่ภพวินาศนะนะคะช่วงระยะเวลา ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการเงินรั่วไหล นะคะเพราะว่าอะไร รายรับน้อยขึ้นเปลี่ยนงานนะคะในช่วงระยะเวลาที่กำลังมองหางานไปสมัครงานอยู่ก็อาจจะมีการนำเงินเก่าเงินเก็บมาใช้นะคะจนกว่าที่จะมีงานใหม่ที่มีความมั่นคง นะคะพอได้ทำงานใหม่ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็จะมีมากขึ้น นะคะเพราะว่าไปสถิตอยู่ที่ภพ ตนุนะตัวตนของตัวชาวราศีพฤษภเองจะต้องเป็นคนที่สร้างเงินเองหาเงินเองด้วยตัวเองด้วยกำลังของตัวเองด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยสติปัญญานะคะของตัวเองอาจจะทำให้กลุ่มชาวราศีพฤษภนะคะเมื่อมีดาวมฤตยูมาสถิตอยู่ที่ภพ ลัคนาราศีของตัวเองเนี่ยภพตนุนะอาจจะมีการที่ไปหยิบจับในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะที่เป็นโซเชียลออนไลน์ นะอย่างเช่นธุรกิจยูทูบเบอร์ธุรกิจนะคะขายของออนไลน์ธุรกิจ นะคะ ค้าขายธุรกิจ นะต่างชาติก็ได้นะคะ การงานที่โดดเด่นของชาวราศีพฤษภนะจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารการเดินทางไปต่างประเทศหรือว่านะชาวราศีพฤษภท่านใด ที่มีการไปสอบ นะไปสมัคร ชิงทุนไปต่างประเทศก็มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศได้ด้วยโดยเฉพาะนะการไปสมัครนะใน เรื่องของการที่สอบ ไปทำงานต่างประเทศกับกรมแรงงานนะก็จะสอบติดก็จะได้ไป ภายในระยะเวลา1ปีนี้ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีพฤษภนะคะเราจะดูในเรื่องของดาว พฤหัสบดีนะคะโชคลาภในช่วงของปีนี้แม้จะมีในเรื่องของดาวมฤตยูที่บอกว่าจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ในเรื่องของโชคลาภนะคะก็ยังตกอยู่ที่ภพวินาศนะในช่วงของ1ปีนี้ นะคะที่การเงินการงาน นะคะโชคลาภของชาวราศีพฤษภสถิตอยู่ที่ภพวินาศนะ นะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน นะการเสี่ยงโชคการเสี่ยงลาภนะคะการซื้อหวย มีโอกาสนะน้อยกับการเสี่ยงโชคนะฉะนั้นก็ต้องไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะความสำเร็จ นะคะ ต้องลงมือทำเองนะเสี่ยงโชค อาจจะยังไม่ถึงโอกาสยังไม่ถึงเวลาที่ชาวราศีพฤษภนะจะมีในเรื่องของการลุ้นโชคลาภ นะคะให้สะสมแต้มบุญไปก่อนแล้วกันนะคะลงมือทำลงแรงทำไม่เสียเหงื่อไม่ได้เงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรัก ครอบครัวของคนโสดความรักนะคะ ดูที่ดาวอังคาร ดาวอังคารนะคะของชาวราศีพฤษภความรักเนี่ยนะคะ ความรักของชาวราศีพฤษภนะคะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยมักที่จะเจอความรักที่ เจอเด็กๆนะคะวัยรุ่นวัยกระตอบ นะคะวัยขบเพาะอารมณ์นี้เลยนะอารมณ์ที่แบบความรักของวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวเนี่ยนะคะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นะคะฉะนั้น อาจจะมีโอกาสที่จะเจอความรักจากที่ทำงานนะความรักกับคนมีอายุน้อยนะก็ยังเหมือนกับว่าคาดหวังอนาคตความรักไม่ได้ยังสร้างครอบครัวไม่ได้นะฉะนั้นนะคะคนโสดคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวคนที่กำลังจะมองหาความรักที่ดีนะคะรอไปก่อน รอจนกว่าดาวความรักนะจะไปสถิตอยู่ที่ภพปัตตนินะคะภพเนื้อคู่ นะคะเนื้อคู่ของคนชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะอยากจะให้เหมือนกับว่าให้ระยะเวลาโอกาสตัวเองไปพัฒนาตัวเองนะไปโฟกัสที่การเงินการเรียนการงานความสำเร็จในชีวิตของตัวเองให้มั่นคงก่อนนะความรักอย่าเพิ่งมองหา นะส่วนคนที่เป็นคู่เนี่ยก็ต้องคอยประคับประคองคู่ครองคนรักให้ดีๆนะคะ ระวังในเรื่องของการที่ มีความเบื่อหน่ายนะกับสภาวะสังคมสิ่งแวดล้อมนะมีผลกระทบต่อความรักของคนมีคู่ด้วย นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของอุปสรรคของการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะเศรษฐกิจนะคะต่างๆจะทำให้ชาวราศีพฤษภนะอาจจะเหมือนกับอยากจะปลีกตัวปลีกวิเวกนะไปอยู่คนเดียวไปอยู่โดดเดี่ยวนะไปบวชอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในเรื่องของ คำเตือน นะคะจากไพ่ยิปซีที่เราจะเปิดนะคะในเรื่องของชีวิตของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2566 นี้นะคะ จะเตือนอะไร นะเกี่ยวกับชาวราศีพฤษภนะจะเจอเรื่องอะไรเหตุการณ์อะไร นะคะชีวิตจะเป็นอย่างไรการงานการเงินนะคะให้ระวังเรื่องอะไรนะคะ เรามาดูในเรื่องของ วิถีชีวิตนะภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภาคมจะเจออะไรบ้างความมั่นคงในชีวิตการเงินนะคะ ความ รู้จักระมัดระวังวางแผนชีวิตการเงินนะการเปลี่ยนแปลง นะการเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่อาศัยนะแล้วก็ การมองหาความสุขที่มันเหมือนกับว่าคิดว่าใช่แต่มันอาจจะไม่ใช่ฉะนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะก่อนที่จะเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานต้องไปศึกษา นะคะสถานที่ใหม่นะที่ทำงานใหม่ให้ดีๆก่อนว่ามีความมั่นคงมากแค่ไหนนะเหมาะสมกับเราหรือเปล่าความรู้ความสามารถของเราสามารถทำได้ไหมอยู่ได้นานแค่ไหนแล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินด้วยนะว่าถ้าเราตกงานเนี่ย นะแล้วเราจะมีเงินเก็บนะพอที่จะเหมือนกับรองานใหม่รอโอกาสใหม่ได้หรือเปล่าฉะนั้นระวังในเรื่องของการกินการเที่ยวการที่แบบสร้างความสุขให้กับตัวเองนะปรนเปรอความสุขให้กับตัวเองนะอย่ากินอย่าเที่ยวอย่าดื่มมากนักนะคะหรือว่าประหยัดวางแผนการเงินให้ดีด้วย นะคะเพื่ออนาคตนะคะเหมือนมีเหตุการณ์หรือว่ามีอดีตนะเรื่องราว นะที่มันทำให้กลุ่มชาวราศีพฤษภนะกลัว นะเจ็บนะเสียอกเสียใจ นะคะชีวิตผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวมาคิดว่าจะอยู่นานๆแต่ก็อยู่ไม่ได้นะมันเหมือนกับว่าพอเหมือนกับมีรายรับนะเข้ามาแต่ก็ยังมีรายจ่ายที่จะเหมือนหมุนเวียนแล้วก็จ่ายออกไปอ่ะเหมือนไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินออมเข้ามาก็ต้องระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ทำงานบ่อยๆจนทำให้เหมือนกับว่าไม่มีเงินเก็บหรือว่าต้องดึงเงินเก็บเก่ามาใช้จ่ายด้วยนะคะไพ่แนะนำอะไรระวังอะไรนะคะ มองในเรื่องของให้ระวังในเรื่องของการเงินมองในเรื่องของระวังในเรื่องของ การงานการเปลี่ยนแปลงงานบ่อยนะเปลี่ยนที่อยู่บ่อยเปลี่ยนที่ทำงานบ่อยนะจนต้องดึงเงินเก็บเงินเก่ามาใช้ นะระวังคนเป็นคู่คนที่มีคู่มีความรัก นะมีปัญหาชีวิตรักเพราะว่าเป็นผลมาจากการเงิน นะคะ หมุนเงินไม่ทันใช้จ่ายเงิน ไม่ระวังด้วยก็ได้นะคะมาใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวนะมีภาระนะคะที่เหมือนกับว่าคนโสดก็อาจจะมีภาระในเรื่องของการที่ให้เงินให้ครอบครัวด้วยนะคะมีภาระอันใหญ่หลวงเลยก็เหมือนการตกงานเนี่ยการเปลี่ยนงานเนี่ยก็ทำให้ชาวราศีพฤษภมีรายรับน้อยนะคะแต่มีรายจ่ายยังคงตัวอยู่ก็ให้ระวัง นะการเปลี่ยนนะเปลี่ยนจนกว่าจะดีเปลี่ยนจนกว่าจะเจอที่ทำงานที่ดีที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของเราด้วยนะคะแล้วก็อยู่ให้นานอยู่ให้ทนกับการเปลี่ยนครั้งนี้นะคะเดี๋ยวก็จะได้งานที่ดีๆนะแล้วก็ให้ชาวราศีพฤษภนะคนโสดนะคะประคับประคองตัวเองอ่ะให้โสดไปก่อนอย่าเพิ่งมีความรักเลยถ้าหากไม่พร้อมหรือว่าถ้าแบบความรักที่มีปัญหาอยู่ก็ค่อยๆที่จะ หันหน้าคุยกันนะคะค่อยๆอย่าช่วยเหลือกันไปพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรามาดูในเรื่องของ ถ้าหากจะถามในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพ สิ่งที่จะแนะนำนะคะ มองว่าชาวราศีพฤษภนะคะอาจจะเครียด นะคะอาจจะคิดมาก นะจาก ผลกระทบนะคะกับการที่แบบบางคนบางท่านก็รองาน นะคะรอความสำเร็จรอความมั่นคงรอเหมือนกับว่ารอบรรจุก็ได้บางคนท่านเพิ่งเปลี่ยนงานเพิ่งย้ายงานก็คิดว่าตัวเองนะคะจะได้บรรจุไหมจะได้เป็นพนักงานประจำไหมโดยเฉพาะพนักงานนะที่บริษัทเอกชนหรือว่าบางคนท่านไปสอบชิงทุนนะคะหวังที่จะสอบนะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะก็มีโอกาสนะได้รับนะโอกาสนั้นๆได้รับความสำเร็จนั้นๆนะคะได้รับความมั่นคงในชีวิต นะชีวิตมีความสุขในอนาคตข้างหน้าต่อไปก็ให้วางแผนให้ดีๆเกี่ยวกับชีวิตการเงินการงานนะคะเปลี่ยนงานบ่อยย้ายงานบ่อยเปลี่ยนความรักบ่อยเปลี่ยนคู่รักบ่อย นะคะก็ได้ให้ระวังในช่วงของการเปลี่ยนครั้งนี้ก็ให้เลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เลือกความมั่นคงให้กับตัวเองด้วยพักผ่อนมากๆนะคะแล้วก็ทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ ทำจิตใจให้สบายนั่งสมาธิสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็อย่าไปสนใจอย่าดึงเรื่องของคนอื่นความวุ่นวาย สิ่งอื่นนะคะ มาใส่ตัวเองมาใส่ความรู้สึกของตัวเองระวังในเรื่องของจิตใจด้วยนะคะระวังสภาวะที่แบบบางคนท่านอาจจะมีโรคประจำตัวนะเป็นโรคหัวใจก็ได้เป็นโรคเครียดโรคคิดมากโรคนอนไม่หลับเนี่ยระวังด้วยนะคะก็เป็นแนวทางเป็นไกด์นำทางให้สำหรับชาวราศีพฤษภหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางเนาะนะคะก็ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ